สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้มาเปิดวงครับพี่น้องอยู่จังหวัดสกลนครครับ เมืองว่าทีมงานเฮา เป็นจังไหนแน่ครับพี่น้องครับแต่ว่าอากาศหนาวมากขนาดนี้ครับพี่น้องอยู่จังหวัดสกลนครเฮาครับ มาเบิ่งครับลูกทีมของผมเฮ็ดไปที่ฮอดไซแล้ว นะครับลูกๆของผมนะครับ เบิ่งกันครับพี่น้อง ทีมงานเฮาครับลุยแล้วครับขึ้นของแล้ว ขึ้นของลงของลงกับเบิ้ลแล้วครับพี่น้อง อ้าวมื้อนี้เปิดวงมือแรก แหกหมานครับ มาสัมภาษณ์ คนพี่น้อย Channel กัน ไปจังไหน
เมื่อยแล้วครับ
เมื่อยแล้วเวลาอาบน้ำไป
บ่หรอครับ อาบที่หนัง
<laughs> อ่า เด็กนัตพลครับคนผู้หน่อยครับ น้ำไม่ต้องอาบเขาครับ
บ่ชีวิตอันอันน้อยๆไปเสี่ยงกับน้ำคันสองคันเนี่ยน่ะ
เออแล้วเพื่อจัดน้ำไว้ให้แล้วเหรอลูก นี่น้องทั้งพี่
ต้นไม้ต้นไม้
<laughs> มือแรกเข้าครับ มือแรกเข้านะครับ พร้อมแล้วครับพี่น้องพร้อมแล้วพร้อมลุยแล้วครับพี่น้อง เขามาเบิ่งกัน หลังเวทีครับพี่น้อง หัวลำ มาตั้งพี่ครับ มีหดหมาเนี่ยพี่น้องมีหดหมา นะครับ นี่หมาของพระเอกเบสนฤเบศ อ่า ครับ
สวัสดีครับ
มานอนเนี่ยนะครับผม
วันนี้มานอนครับ
มานอนบ่ครับ
มันหนาว
เมื่อเช้านี้ก็บ่อาบน้ำ
บ่ทันอาบอยู่ครับ
เมื่อแลงก็บ่อาบน้ำ
มื้อแลงช่วยขี้เหงาครับ
ยังมื้อเช้าก็สิบอกว่ามันหนาวบ่อาบสรุปสองมื้อ
แต่นางเอกบ่ทันอาบน้ำอยู่ครับ
อ่ะ
อาบแล้วเด้อค่ะมาดมเบิ่งค่ะกรุณาดมค่ะ
น้องแน่น่ะ
ค่ะพ่อ
มื้อเช้าก็บ่อาบมื้อแลงก็สิมันหนาว
เมื่อเช้าอาบแล้วค่ะต้องดมเบิ่งเด้อ
เออ มื้ออื่นเช้าก็สิบ่อาบ
ยามแรกนี่ก็ว่ากันอีกทีเนาะ
เพราะว่าไม่เป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องครับอากาศหนาวผู้ใดสิอยากอาบน้ำ
แม่นเขาอยู่ไกลน้ำอยู่ดอกค่ะ
นะครับ
หอนน้ำแดงไข่โตน
น้ำพร้อมเตยล่าเสียเสียงกับ
อันนี้บรรยากาศหลัง <laughs> หลังหานเฮาเลยครับ
สายยางเนาะ
ตามตามลงไปเลยนะ
น้องเมย์ได้อาบไหมครับ
อาบแล้วค่ะอาบพร้อม
บ่เสีย
อาบพร้อมกันก็น้องแนนค่ะ เออเนี่ยมันมีหลักฐานมันมีหลักฐาน
อ่า
อาบแล้วว่ามือวาน
อาบจังไหนพ่อไปเบิ่งอันน้ำเพิ่นตักไว้คืออยู่คือเก่าอยู่
เอาสายยางเนาะ อาบสายยาง
อาบสายยางเตี่ย บรรยากาศหลังเวทีเฮาครับ มวนครับพี่น้องมวน นี่คือส่วนหนึ่งครับ
เพราะว่าเบอร์นี่มันบ่มันบ่แม่นหน้ากุศลนี่
เอา
เป็นเบอร์เก้า
ตอนนี้ ทีมงานจัดฉากเขากำลังหลงเปลี่ยนครับผม แม่นบ่พอแสนหลงเปลี่ยนเจ้
ไม่ลงแป้งครับใครครับเนี่ย
งานแรกเนาะงานแรกเนาะ
ไม่ได้ติดเรื่องทุกคน
นี่อนาคตพระเอกก็ได้ครับว่าธรรมดานะครับ อันนี้พระเอกมาล่ำอาม ลองเพลงหน่อยจะมาบ่ลูก ไว้ สิมีคนซื้อสุเพชรให้อยู่ด้วยนะ บรรยากาศดีหลายครับพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆครับ เมืองพุ่นนะพี่น้อง เอ้ยกลางทะเลสาบพุ่นเนี่ยครับพี่น้องนี่แหละครับเขาเรียกว่าหนองหานครับพี่น้อง ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องนะครับเด้อนะครับมื้อนี้เป็นมือเปิดวงมือแรกนะครับพี่น้องเปิดวงมือแรกนะครับ พ้อกันครับพี่น้องเต้ยโสตายเต้ยสอดแจ้งครับผมสำหรับทีมงานคำผุนร่วมมิตรเปิดวงมือแรกอยู่จังหวัดสกลนครครับเที่ยแรกการเปิดวงนอกบ้านเจ้าของครับ